สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลงทุน .invest ครับผม วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาคุยกันครับ เรื่องของเม็ดเงินมหาศาลที่กำลังจะไหลเข้าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขนี่คือแบบใหญ่มากจริง ๆ และแน่นอนว่าพอเงินสะพัดขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วหุ้นตัวไหนล่ะที่จะได้ประโยชน์ วันนี้เราคัดมาให้เน้นๆ ห้า ตัวท็อปเลยค่ะ มาดูกันว่าตัวไหนจะน่าเก็บเข้าพอร์ตที่สุด
และนี่แหละครับตัวเลขที่ว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห นี่คือตัวเลขข้อเสนองบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ
ฟังแล้วอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่ามันเยอะขนาดไหน คือต้องบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบหก ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ การอัดฉีดเงินเข้าไปแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ เรียกได้ว่ามันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับทั้งอุตสาหกรรมเลยค่ะ
เอาละครับ เพื่อเห็นภาพชัดๆ วันนี้เราจะไล่เรียงกันไปแบบนี้ครับ เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนว่าโอกาสจากงบก้อนนี้มีอะไรบ้าง จากนั้นจะเจาะลึกหุ้นเด่นๆ ห้า ตัว ตั้งแต่ผู้นำเทคโนโลยีโดรนอย่าง KTOS ไปจนถึงยักษ์ใหญ่อย่าง RTX แล้วค่อยปิดท้ายด้วยสรุปสำหรับนักลงทุนครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะ Kratos Defense and Security Solutions หรือชื่อย่อในตลาดคือ KTOS บริษัทนี้เขาเป็นเหมือนผู้นำด้านเทคโนโลยีแห่งอนาคตเลย โดยเฉพาะเรื่องโดรนล้ำๆ แล้วอะไรที่ทำให้เขาน่าสนใจขนาดนั้น ไปดูกันเลยค่ะ จุดแข็งหลักๆ ของ KTOS เลยก็คือความเป็นผู้นำในระบบไร้คนขับครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือขีปนาวุธ เขาคือเบอร์ต้นๆเลย และที่สำคัญคือการเติบโตของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตัวเลขยอดขายนี่น่าทึ่งมากนะคะ การที่บริษัททำยอดขายได้เกิน สามร้อย ล้านดอลลาร์ติดต่อกัน สาม ไตรมาสรวดเนี่ย มันบอกเราว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่องจริง ๆ และพอมาบวกกับราคาหุ้นที่เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลไปอีก ยิ่งตอกย้ำเลยว่าของเขาดีจริงค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่เราที่คิดแบบนั้นนะครับ สถาบันวิเคราะห์อย่าง Stifel เขาก็เพิ่งจะให้ราคาเป้าหมายใหม่ไว้สูงถึง ร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นต่ออนาคตของบริษัทนี้เข้าไปอีกครับ ไปต่อกันที่ตัวที่ สอง นะคะ RTX Corp ตัวนี้จะแตกต่างจาก KTOS เลยค่ะ ถ้า KTOS เป็นหุ้นเติบโตสูง RTX ก็คือยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงของอุตสาหกรรม เป็นอีกหนึ่งสไตล์การลงทุนที่น่าสนใจมากค่ะ พอพูดคำว่ายักษ์ใหญ่เนี่ยชาร์ตนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ ดูสิครับ มูลค่าบริษัท สองแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ รายได้ต่อปีอีกกว่า แปดหมื่น ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันใหญ่มากจริง ๆ ครับ
ซึ่งความใหญ่นี่แหละค่ะที่เป็นจุดเด่น เพราะมันหมายถึงความมั่นคงทำให้ RTX เหมาะมากที่จะเป็นหุ้นพื้นฐานในพอร์ตสำหรับใครที่มองหาการลงทุนที่ไม่ได้เสี่ยงสูงมากนัก ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ RTX เป็นที่ชื่นชอบของนักลงทุนหลาย ๆ คน ก็คือเรื่องเงินปันผลค่ะ บริษัทมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่อยากได้กระแสเงินสด กลับมาจากการลงทุนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และสำหรับนักลงทุนที่สนใจ RTX นะครับ กาปฏิทินไว้เลยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ จะมีการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ซึ่งตลาดคาดกันว่ารายได้จะทำสถิติสูงสุดใหม่ ทะลุ สองหมื่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลย มาถึงช่วงถัดไปนะคะ เราจะมาดูหุ้นอีก สอง ตัวที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ก็มีcharacter ที่ต่างกันชัดเจนเลย นั่นก็คือ L three Harris Technologies หรือ LHX กับ General Dynamics หรือ GD ค่ะ มาเริ่มที่ LHX ก่อนครับ ตอนนี้เขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากเลย คือการเตรียมแยกธุรกิจขีปนาวุธออกมาครับ ซึ่งการปรับโครงสร้างครั้งนี้เนี่ยได้รับเงินสนับสนุนโดยตรงจากเพนทากอนถึง พัน ล้านดอลลาร์เลยนะ และนี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นมาแล้วกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีครับ ค่ะ ถ้า LHX เป็นเรื่องราวของการเติบโตจากการปรับตัวครั้งใหญ่ ทีนี้เรามาดูจุดแข็งอีกแบบกันบ้างนะคะกับ General Dynamics หรือ GD ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือ และการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอค่ะ ใช่เลยครับ ประวัติของ GD นี่สุดยอดมาก อย่างแรกเลยนะ จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องมา สามสิบสี่ ปีซ้อน ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมล่าสุดก็เพิ่งชนะสัญญามูลค่ามหาศาลจากกองทัพเรือสหรัฐมาอีกด้วย ซึ่งความแข็งแกร่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นในทำจุดสูงสุดใหม่ ไปแล้วถึง สอง ครั้งในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก ครับ ตารางนี้สรุปได้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ LHX จะเน้นไปที่การปรับโครงสร้าง เพื่อสร้างการเติบโตในอนาคต เหมาะกับคนที่มองหาโอกาสที่ราคาหุ้นจะเติบโตสูง ส่วน GD จะเน้นเรื่องความมั่นคง และการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ เหมาะกับคนที่ต้องการรายรับที่แน่นอนจากการลงทุนค่ะ เดินทางมาถึงหุ้นตัวสุดท้ายแล้วครับ Northrop Grumman หรือ NOC ตัวนี้เนี่ย เขาเพิ่งสร้างผลงานที่แข็งแกร่งเกินคาด จนเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ตลาดไปตามๆกันเลยครับ ตัวเลข สิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ คือความเซอร์ไพรส์ที่ว่า เพราะมันคือกำไรต่อหุ้นในไตรมาส สาม ที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว การที่ตัวเลขออกมาดีกว่าคาดมากขนาดนี้ ถือเป็นข่าวดีที่สร้างความประหลาดใจเชิงบวกให้กับนักลงทุนอย่างมากเลยค่ะ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็จะอยู่ในรายงานผลประกอบการที่จะประกาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับผม ซึ่งบังเอิญว่าเป็นวันเดียวกับของ RTX พอดีเป๊ะเลย กลายเป็นว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญที่ต้องจับตาของอุตสาหกรรมนี้ไปเลยครับ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกไปทีละตัวแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลามาสรุปภาพรวมทั้งหมด เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนกันแล้วค่ะ สรุปง่ายๆ ในตารางนี้เลยครับ KTOS คือหุ้นโตเร็วเน้นเทคโนโลยีอนาคต RTX คือยักษ์ใหญ่ที่มั่นคง LHX คือการเติบโตจากการปรับโครงสร้าง GD คือความน่าเชื่อถือและปันผลสม่ำเสมอ และสุดท้าย NOC คือหุ้นม้ามืดที่ผลงานเซอร์ไพรส์ตลาด แต่ละตัวก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปชัดเจนเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำให้เห็นภาพใหญ่ร่วมกันอีกครั้งนะคะ ก็คือไม่ว่าตลาดระยะสั้นจะเป็นยังไง แต่เทรนด์การใช้จ่ายงบประมาณทางทหารที่เพิ่มขึ้นมหาศาลในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือเป็นลมใต้ปีกที่สำคัญมากๆ เป็นปัจจัยบวกในระยะยาวที่ชัดเจนสำหรับหุ้นทั้งกลุ่มนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ข้อมูลทั้งหมดก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในบรรดา ห้า หุ้นกลาโหมตัวท็อปนี้ ตัวไหนกันนะที่จะเข้ากับสไตล์การลงทุนของแต่ละคนมากที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุน .invest ของเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆ แบบนี้อีกครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ